คำสาปอสุรา ณ ใต้บาดาลที่เต็มไปด้วยความศรีวิไล มีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่ามฤคนคร อันมีพญาศรีสัทธาราชาเป็นประมุขปกครองเมืองโดยธรรมมาโดยตลอด แต่ทว่ายังขาดคู่บารมีที่จะคอยมาช่วยเตือนสติข้างกาย เพื่อมาเป็นชายา พญาศรีสัทธาจึงได้ทำพิธียันยะขึ้นใต้น้ำ เพื่อขอพรแด่พระนารายณ์ผู้เป็นเจ้า อันปกครองโลกใต้น้ำ คือไวกูลโลก พญานาคศรัทธาในพระนารายณ์เป็นยิ่งนัก จึงได้ขอพรด้วยความประจักษ์ภักดีว่า หากพระนารายณ์ผู้เป็นเจ้า ท่านคัดเลือกหญิงผู้มีบารมีให้แก่ข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลนางและภักดีต่อนาง สยบต่อนางแต่เพียงผู้เดียว สตรีนางใดเข้ามาใกล้ ข้านั้นก็มิอาจหมายปองได้อีก นอกจากตัวหญิงที่ท่านประทานให้แล้ว ข้าจะมีใจและภักดีต่อนางแต่เพียงผู้เดียว ข้าต้องการสตรีที่มีอำนาจเทียบเท่าบารมีข้า เพื่อที่จะได้ปกครองเมืองบาดาลได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี ข้าหวังเป็นอย่างยิ่งนักว่า พระนารายณ์ผู้เป็นเจ้าจะประทานพรนั้นให้แก่ข้า เสียงของพระนารายณ์ไหลมากับกระแสน้ำวน คล้ายกับโลกใต้น้ำ ถูกกระแสคลื่นลมพายุถล่มเมืองบาดาล เสียงนั้นลอยมาว่า ให้เป็นไปตามนั้น แต่หากท่านผิดคำสัญญา พรนั้นก็จะไม่สำเร็จผล ท่านจะต้องเสียใจอย่างใหญ่หลวง เพราะท่านขอมากไป จงจำไว้ หากรักษาคำพูดไม่ได้ ท่านจะต้องได้รับกับจุดจบที่แสนเจ็บปวด เมื่อสิ้นเสียงพระนารายณ์ กระแสน้ำก็สงบลงดังกับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น แสงสีทองส่องสว่าง ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพญาศรีสัทธานาคราช ภายใต้แสงนั้นปรากฏเรือนร่างของสตรีนางหนึ่ง นามว่าอสุรา นางน้อมเคารพแด่องค์พญานาค พร้อมลั่นวาจาว่า ต่อจากนี้ไปข้าคือชายาของท่าน ท่านจะรับรักข้าแต่เพียงผู้เดียวหรือไม่ พญานาคตกปากรับคำ ข้าสาบาน ข้าจะรักเจ้าแต่เพียงผู้เดียว อสุรา เมื่ออสุราได้ผ่านการอภิเษกสมรส แต่งตั้งให้เป็นมเหสีแก่เมืองมฤคนคร ก็ได้มีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เมื่อนางย่างก้าวไปที่แห่งหนใดในเมืองบาดาล ที่ตรงนั้นก็ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอม และเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเบิกบานใจ ผู้ใดที่เคยทุกข์ใจ ความทุกข์ใจนั้นก็หายสนิทสิ้น เพียงแค่นางได้เยื่องกายเข้ามาในบริเวณที่มีคนทุกข์ ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรกลายเป็นความสุขดังปาฏิหาริย์ ในเมืองบาดาลแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ไปเป็นเวลานาน พญาศรีสัทธาได้เห็นเช่นนี้ก็ปริติปรีดาเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นชายาที่มีบารมีเทียบเท่ากับตน นางไม่เพียงแต่แสดงปาฏิหาริย์ต่างๆได้แค่เพียงอย่างเดียว นางยังมีฤทธิ์มาก สามารถจัดการกับเหล่านาคบริวารทั้งหลายให้สยบแก่นาง นาคทุกตนย่อมรู้เรื่องนี้ดี จึงไม่มีใครกล้าเหิมเกริมกับนาง วันเวลาผ่านไปพญาศรีสัทธานาคราชก็ยิ่งรักและหวงแหนนางเพิ่มขึ้นยิ่งนัก อยู่มาวันหนึ่งพญาศรีสัทธานาคราชได้รับข่าวจากพระพรหมให้ไปทำภารกิจหน้าที่สำคัญบนสวงสวรรค์ ให้ไปปราบอสูร พญานาคได้ทำภารกิจและได้รับชัยชนะกลับมา แต่ก่อนที่จะกลับมานั้น พระพรหมได้ประทานนางผู้หนึ่งให้เป็นของรางวัลแก่พญานาค นางผู้นั้นมีนามว่าอัญญาการติ นางผู้นี้เป็นลูกของเทพพระอาทิตย์ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นจากหญิงผู้ที่เป็นมนุษย์ นางมีคุณสมบัติที่มีพรเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ตัวนางนั้นมีเสน่ห์เย้ายวนงดงามชวนให้ตะลึงอย่างหาที่ติไม่ได้ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่ง และดูมีความเป็นผู้นำ เนื่องจากนางนั้นเกิดจากเทพพระอาทิตย์ที่มีความแข็งแกร่ง เต็มไปด้วยพละกำลังและอำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นพรวิเศษที่นางได้รับติดตัวมาตั้งแต่เกิด ผู้ใดที่ได้เห็นประสบพบเจอนางต้องหลงเสน่ห์ชอบนางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพญาศรีสัทธาได้สบตากับนางอัญญาการติก็หลงลืมคำสาบานที่เคยได้ให้ไว้กับชายานางอสุราจนหมดสิ้น เพราะโดนฤทธิ์พรเสน่ห์ในตัวของนางอัญญาการติเข้าอย่างจัง จึงหลงเสน่ห์บังเกิดความเสน่หานางอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และได้ตกปากรับคำนำนางกลับมายังเมืองบาดาลด้วย พร้อมรับปากกับพระพรหมว่าจะดูแลนางอย่างดี และจะไม่มีวันทิ้งขว้างนาง แม้ตัวตายกายสลาย ดวงจิตก็จะขออารักขานางผู้นี้ทุกชาติไป เมื่อพญาศรีสัทธาเดินทางกลับมายังเมืองมฤคนคร ก็เอาแต่คลุกอยู่กับนางอัญญาการติเป็นเวลานาน ไม่ออกมาทำหน้าที่หรือมาพบเจอใคร จนนางอสุราเกิดความร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง จึงบุกเข้าไปยังที่พำนักขององค์ราชา เพื่อต้องการค้นหาความจริงบางอย่าง เหตุอันใดสวามีถึงเอาแต่คลุกอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาพบใคร เมื่อนางไปถึงหน้าห้องขององค์ราชา ทหารเฝ้ายามกลับบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดเข้าพบองค์ท่านหากไม่ได้รับอนุญาตจากองค์ราชา ทำเอามเหสีชักสีหน้างงกันไปใหญ่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับสวามีผู้เป็นที่รัก ท่านมิเคยแม้แต่จะห่างกายข้าเป็นเวลานานเช่นนี้ ข้าขอเข้าไปดูว่าสวามีของข้านั้นท่านเป็นเช่นไร ข้าช่างเป็นห่วงยิ่งนัก ทหารทูลตอบว่ามิได้เจ้าค่ะ มิเช่นนั้นข้าจะถูกลงโทษอย่างหนัก ทำเอาพระชายายิ่งสงสัยกันไปใหญ่ เมื่อนางเห็นเป็นเช่นนี้แล้ว จึงสำแดงบารมี พร้อมเปล่งวาจากับทหารว่า ข้าขอเตือนเจ้า อย่าริอาจขวางทางข้า มิฉะนั้นเจ้าจะได้กลายเป็นฝุ่นผงคุลีไปตลอดกาล ข้าขอสาปเจ้า หากมิเปิดทางให้แก่ข้า จงกลายเป็นฝุ่นผงในทันใด ทันใดนั้นทหารได้กลายเป็นเถ้าธุลี ด้วยความจงรักภักดีต่อหน้าที่ และคำสั่งที่ตนได้รับจากองค์ราชา อสุรามุ่งหน้าเดินต่อไปยังที่พักขององค์ราชา ด้วยความเป็นกังวลว่าเกิดเหตุการณ์อันใดขึ้นกับองค์ท่าน แต่ทว่าภาพที่เห็นตรงหน้านั้นคือองค์ราชากำลังเสพสุขอยู่กับหญิงผู้อื่น อสุราถึงกับทรุดลงกับพื้น แล้วตัดพ้อต่อหน้าสวามีด้วยความโศกเศร้าเสียใจ นี่มันเกิดเหตุอันใดถึงได้เปลี่ยนใจท่านได้ไวปานนี้ คำสาบานที่ท่านเคยมี ท่านลืมได้อย่างไรเล่า นางผู้นี้เป็นใครกัน นางไม่รู้อย่างนั้นหรือว่าท่านมีชายาแล้วคือข้า เมื่อบารมีรัศมีของอสุราเยื่องกลายเข้ามาใกล้องค์ราชา พระราชาจึงได้มีสตินึกคิดขึ้นได้ว่าคำสัญญาที่ข้าเคยให้ไว้กับอสุรา ข้าลืมได้อย่างไรเล่า เมื่อตั้งสตินึกขึ้นได้ พระราชาจึงรีบอธิบายเหตุการณ์ให้อสุราฟัง อสุราฟังก่อน นางมิได้รู้เรื่องราวระหว่างเจ้ากับข้าแต่อย่างใด ข้าจำเป็นต้องรับนางกลับมาด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อสุรามองไปที่หน้าขององค์ราชาด้วยความผิดหวังที่องค์ราชาได้ผิดคำสัญญากับตน ข้ามิอาจฟังเหตุผลท่านได้แล้วณบัดนี้ หัวใจของข้าแตกสลายดับสูญ ความเสียใจนี้มิอาจให้อภัยได้ ข้าขอสาปท่าน เสียงองค์ราชาค้านขึ้นมาด้วยความตกใจและเป็นกังวลไปอย่างยิ่ง เนื่องด้วยเกรงในอำนาจแห่งคำสาปของนางอสุรา อสุรายา ข้าขอสาปท่าน ขอให้ท่านพบเจอกับความวิบัติ ให้ท่านได้รับความเจ็บปวดจากคนรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน ท่านจะได้พบกับความทรยศหักหลังจากหญิงผู้ที่ท่านไว้ใจที่สุด หญิงใดในโลกก็มิอาจครองคู่กับท่านได้เป็นเวลานาน ท่านจะได้พบแต่ความพลัดพรากเสียใจในความรักไปชั่วกาลนาน จนกว่าจะมีผู้มีบุญมาปลดปล่อยท่าน ให้พ้นจากความทุกข์นี้ ผู้นั้นต้องมีจิตใจที่ซื่อตรง และเป็นบุคคลที่รักและชอบการทำคุณงามความดีอย่างหาที่สุดไม่ได้ คนผู้นี้จะต้องมักทำประโยชน์แก่ส่วนรวม และนางจะเป็นส่วนหนึ่งของข้าในอนาคต นางคือเกศาขององค์พระนารายณ์ และนางคือส่วนหนึ่งในอวตารของข้าในภายภาคหน้า เมื่อถึงเวลานั้น นางจะปรากฏกายเพื่อได้ทำหน้าที่ถอนคำสาปแก่ท่าน สุดท้ายนี้ข้ารักท่านยิ่งนัก ถ้อยคำนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ข้าอยากจะบอกท่าน ข้าขอลาจากที่นี่ไปตลอดกาล เมื่อสิ้นเสียงอสุรา ก็มีร่างของพระนารายณ์ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับยื่นมือออกมารองรับนางอสุรา เพื่อพานางกลับไปยังที่ที่นางเคยจากมา พญานาคทำความเคารพแด่องค์พระนารายณ์พร้อมกับสีหน้าที่รู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่ง ที่ไม่สามารถรักษาคำพูดคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับพระนารายณ์และนางอสุราไว้ได้ ก่อนองค์นารายณ์จะจากไป ท่านได้กล่าวกับพญานาคว่าท่านได้รับบทเรียนนั้นแล้ว จงยินดีรับโทษนั้นตามมา หลังจากอสุราจากไป เมืองมฤคนครก็ร้อนเป็นไฟ เพราะเกิดความแตกแยกระหว่างนาคบริวาร วุ่นวายกันไปจนถึงนาคชั้นสูง เหล่านาคทั้งปวงได้ต่างพากันแตกแยก แยกย้ายพากันออกไปจากเมืองแห่งนี้ ต่างกระจัดกระจายแยกตัวกันออกไปอยู่ตามป่าเขา ห้วยหนองคลองบึง ไปจนถึงถ้ำและทะเล เหลือเพียงแค่นางอัญญากันติและนาคราชาเท่านั้น ที่ยังคงอาศัยอยู่ในเมืองมฤคนครแห่งนี้ หลังจากเหตุการณ์ที่นาคทุกตัวตนได้แยกหนีออกจากเมืองบาดาล เมืองมฤคนครก็ได้ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว ไร้ซึ่งความรุ่งเรืองศิวิไลอย่างเห็นได้ชัด องค์พระราชาทนไม่ไหว จึงได้ไปขอร้องขอพรกับพระพรหมด้วยความอับอายที่ไม่กล้าสู้หน้าองค์พระนารายณ์อีกต่อไป เนื่องด้วยเคยทำผิดไม่รักษาคำสัญญา จนเกิดเหตุร้ายแรงตามมา คำขอที่พญานาคนั้นได้ขอต่อพระพรหมคือ ขอให้ข้าได้ไปเกิดเป็นมนุษย์เถิด ข้าทนอยู่อย่างไร้ข้าราชบริพาร ไร้ซึ่งการปกครองที่ดีมิได้อีกต่อไป ข้าขอไปเกิดเป็นมนุษย์ และได้ปกครองเมืองอย่างสง่าผ่าเผยด้วยเถิด แล้วข้าจะสร้างคุณงามความดีให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่ออัญญาการติเห็นเป็นเช่นนั้น จึงรู้สึกได้ว่าหากขาดสวามีไป แล้วตัวข้าจะอยู่เยี่ยงไร อัญญาการติจึงขอร้องกับพระพรหมว่า ขอให้ข้านั้นได้ติดตาม ได้ไปเคียงคู่กับสวามีอันเป็นที่รักของข้าทุกภพทุกชาติไปด้วยเถิด ข้าขอสาบาน ข้าจะรักสวามีของข้าแต่เพียงผู้เดียว พระพรหมได้ฟังเช่นนั้น จึงให้พรอย่างมีเงื่อนไข เพื่อไม่ให้ไปลบล้างคำสาปของผู้อื่นที่ได้เคยสาปไว้ก่อนหน้านี้ พระพรหมจึงให้พรให้เป็นไปตามนั้น เมื่อสิ้นเสียงพระพรหมทั้งคู่กลายเป็นแสงสีทองผุดขึ้นจากเหนือน้ำ หายวับไปกับตา ไปจุติเกิดเป็นมนุษย์ดังคำขอ เมื่อกาลเวลาผ่านมาทุกดวงจิตได้ถือกำเนิดเกิดในชาติภพใหม่ ในชาติที่ชื่อเรื่องว่าท้าวศรีสัทธา